ครับขณะนี้เวลา 7:26 น.นะครับ หลวงตาบุญชื่น หลวงตาบุญชื่นปัญญาวัฒโธนะครับท่านได้จาริกธุดงค์ออกจากโรงเรียน สงเปือยนะครับ ตำบลธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ นี้มุ่งหน้าไปยัง ปากชมนะครับ น้ำข้าวน้ำโสมนะครับเนาะ อันนี้เขาผ่านปากชมบ่พี่ คือมันคนละเส้นทาง
คนละเส้นทางครับจะไปเชียงกง
มันคนละเส้นทางนะครับเนาะ
ถ้าปากชมจะลอดสูง ก็จะไป ชมน้อย โนนภูทองชมน้อย
นนโพทองเชียงน้อย เชียงกลมนะครับ แล้วก็น้ำโสมใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วก็น้ำโสม
ให้บัวซืนให้บัวซืน ให้บัวซืนบ้านเริง น้ำโสมครับ ก็ไป พอเชียงกลมก็จะไปห้วยบัวซืนแล้วก็ไปบ้านเริง บ้านเริงก็ขึ้นนาเมืองไทยเป็นน้ำโสมต่อครับ
แต่ว่าหมู่บ้านข้างหน้าหมู่บ้านอะไรนะครับ
บ้าน
ที่เราจะไปตอนนี้
จะผ่านโนนภูทองครับ
โนนพลทอง
โนนภูทอง
โนนภูทอง
ครับอยู่เขตอำเภอเชียงคานอยู่ตำบลท่าอยู่ครับ
ยังเชียงคานอยู่นะครับเนาะ
ครับ
โนนภูทอง
พอโนนภูทองก็จะไปขามชมน้อย โนนภูทองชมน้อยแล้วก็เชียงกลม
โนนภูทองเชียงน้อย
ชมน้อยครับชมน้อย
ชุมน้อย
ชมน้อยชมน้อยจะเป็นปากชมครับ
อ๋อ
เป็นรอยต่อ ระหว่างเชียงคานเป็นบ้านแรกของปากชม ที่ติดกับเชียงคาน
ครับผม
แล้วก็ไปเชียงกลมต่อ
ดีครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับ เช้าวันที่ 28 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2566 นะครับ ครับขณะนี้หลวงตาท่านก็ได้จาริกธุดงค์นะครับออกจากโรงเรียนบ้านสงเปือยแล้วนะครับ ก็จะไป เส้นทางวันนี้ก็จะเป็นภูเขาครับ เป็นป่าเป็นภูเขานะครับก็จะไปมีหมู่บ้านอีกข้างหน้านี้นะครับ ประมาณกี่กิโลครับถึงหมู่บ้านครับผม10 กิโลได้ไหมครับ
โนนภูทองนี่ก็ประมาณสัก2 โล2 โลก็จะถึงแล้วครับ
อ๋อ ก็จะถึงหมู่บ้านแล้วใช่ไหมครับ
ครับ2 โลกว่า 2-3 โลไม่เกิน3 โลนะครับจะถึงโนนภูทอง
โนนภูทองอีกประมาณ 2-3 โลนี่นะครับ
หมู่บ้านเล็กๆครับ
เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหลัง
โอ้ย
นะครับ
ขอโทษ
นี่มันนึกว่าเขาจะชกที่เราข้างหลัง มันมีชก
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับ ที่พี่น้องชาวบ้านสงเปือยนะครับ รวมเดินส่งหลวงตาแล้วก็คณะ คุณครูนะครับ เดินขึ้นเขานะครับวันนี้ นี่ก็เป็นคุณครูที่โรงเรียนสงเปือยใช่ไหมครับเนี่ย ใช่ไหมครับพี่นะครับคุณครูที่โรงเรียนสงเปือยส่งหลวงตาถึงไหนครับอาจารย์ ฮะ
แล้วแต่ท่านผอเลยค่ะท่านผออยู่ข้างหน้า
โอ้
ก็ถึงนั้นแหละค่ะ
ท่านบอกว่าท่านผอ.ถึงไหนก็ถึงตรงนั้นว่างั้น ถึงข้างหน้านี่บอกครับ อ๋อ
ประมาณ100 เมตรค่ะ
ประมาณ100 เมตรนะครับ ก็ท่านไหนว่างก็ส่งหลวงตาถึงที่หมายก็ได้นะครับวันนี้ น่าจะไม่เกิน20 กิโลหรอกครับ
อ๋อวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
น่าจะถึงที่ชมน้อยชมน้อย ถ้าเชียงกลม30
ครับประมาณ20ไม่เกินหรอกครับเพราะว่าหลวงตาท่านยังปวดหลังอยู่นะครับได้ประมาณนั้นแหละครับ
ถ้าชมน้อยก็20 กว่ากิโล23 กิโล
ครับหรือว่า20 20นิดๆหรือนะครับประมาณนั้นแหละครับ ครับ คุณครูอาจารย์ผอท่านผอนะครับโรงเรียน สงเปือยนะครับท่านได้เดิน ร่วมส่งหลวงตานะครับตอนนี้ <laughs> เช้าวันนี้ลมพัดเย็นสบายอยู่นะครับเนาะมีแสงแดด แสงแดดมีแต่ว่า ก็ยังไม่ร้อนนะครับยัง อากาศกำลังพอดีพอดีนะครับ ไม่มีเลยพี่ไม่ได้ดูบุหรี่ไปเช็คไม่มี หลวงตาท่านเลี้ยวลงมา ท่านจะทำอะไรนะพี่น้องญาติธรรม อ๋อตาให้ตะลง เผาผ้าเต็นท์ เอ้าพื้นนี้หลวงตาไม่ได้ใช้ป่ะพี่
โอ้เผาผ้าจริง โอ้ท่านจะไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่เลย ถ้าฝนตกทำไง
ครับหลวง ตาให้ตะลง เผา ผ้าที่ว่าหลวงตา ปูนั่งใช่ไหมพี่ ปูนั่งนะครับ ก็ไม่รู้ความหมายว่า หลวงตาท่านเผาทำไมนะครับญาติธรรม ครับเผาผ้าที่หลวงตาท่านใช้ปูนั่งนะครับเนาะ ครับหลวงตาท่านก็ธุดงค์ต่อ นะครับเนาะ
ควรจะเผาให้เสีย
พี่
ร่างกายท่านคงดีขึ้นแล้วล่ะ
ป๊อปนะครับเผา อันนี้หลวงตาทำไมเผาพี่แล้วใช้พื้นไหน ฮะ อ๋อ ครับ พี่ป๊อปก็ไม่รู้แต่คิดว่าท่านคงจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ท่านคงจะไม่ได้ใช้แล้วก็เลย ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เผาไฟทิ้งนะครับ จ้ะ สาธุสาธุ ครับก็หลวงตาท่านให้ ตะลงให้พี่ป๊อปนะครับได้เผาไฟทิ้ง นะครับคิดว่าท่านคงจะ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับยายสำ จุดนี้ศาลปู่ ลูก นะครับ สวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ